สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตาย้อค่ะ สวนตาย้อวิถีชีวิตแบบพอเพียง มื้อนี้เดี๋ยวเอ็มจะพาเพื่อนๆมาห่อบักซีดาค่ะ เพราะว่าถิ่มช่วงไว้หลายหลายคลิปแล้วบ่ได้ห่อบักซีดาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะมื้อนี้จะมาเฮ็ดเวียกกันโดยการไปห่อบักซีดาค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อบักซีดากันเลยจ้า อันนี้ก็เอ็มห่อไปส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ห่อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นหน่วยใหม่ที่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดที่รอบนี้ที่เอ็มจะต้องมาเลาะห่อเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเอ็มก็ใส่ใส่ปุ๋ยไออินทรีย์เข้าไปแล้วค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ก็มาใส่รอบโคนมัน ตอนนี้ฝรั่งเฮาก็แตกยอดค่ะสีดาเฮาก็แตกยอดแตกหยังหลายค่ะ ใส่ปุ๋ยให้น้ำค่ะ ใส่ฝุ่นกำลังแตกยอดอีกตั้งหลายจ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลังจากเราตัดแต่งกิ่งมันเรียบร้อยแล้ว หน่อยๆมันก็เริ่มออกแต่งกิ่งแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เอ็มห่อเป็นบางส่วนละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะเป็นการห่อเก็บตก เก็บตกของไอ้ซุ่มที่มันหน่วยน้อยแล้วมันกำลังจะใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปห่อบักซีดากันจ้า วิธีการห่อก็บ่ได้ยุ่งยากค่ะ เอ็มเคยทำคลิปให้ดูแล้วห่อปกติเลยจ้า ช่วงนี้บ้านเฮาแดดมันค่อนข้างแห้งค่ะ เอ็มจะใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ แต่ว่าเอ็มพับครึ่งเป็นสองชั้น เพราะว่ามันจะมันจะซอยกรองแสงเฮ็ดให้บักซีดาเฮามีผิวขาว ผิวขาวผิวไอ้เนียนดีกว่าเก่าอะค่ะ เพราะว่าของเฮาบ่ได้บ่ได้ใช้สารเร่งผิวหรือว่าปรับผิวอะค่ะ เฮาจะใช้วิธีนี้เองเลยจ้ะ ช่วงนี้มันก็จะเข้าหน้าหนาว แต่มันก็บ่ได้หนาว แดดมันจะค่อนข้างแรงค่ะ กับลม เราต้องห่อดีๆจักหน่อย เราจะใส่กระดาษหยังก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าที่สวนเราเลือกใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ เพราะว่าเวลาเราให้น้ำ เห็นบ่จ้า แม่นกระดาษมันจะเปียก มันก็จะยังเหนียวอยู่จั่งซี้นะจ้า แต่ถ้าเอ็มเคยใส่กระดาษอื่นๆแล้ว เวลาเราหดน้ำมันจั่งซี้กระดาษมันจะเปื่อย เราก็ต้องมาคอยเปลี่ยน แต่ตัวนี้มันจะอยู่ได้จนบักซีดาสุกพู้นล่ะจ้า เอ็มก็เลยพยายามเลือกที่จะใส่กระดาษหนังสือพิมพ์จ้ะ ดูเบิ่งค่ะ แตกยอด เดี๋ยวเอ็มจะให้เพื่อนๆเห็นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเลย แป๊บนึง นี่คือการแตกยอด การแตกยอดใหม่เบิ่งค่ะ มีทุกกิ่งเลยค่ะ ใบแก่เขาเด็ดออกจังซี่ ใบแก่เขาเด็ดถิ่มค่ะ แล้วมันจะเบิ่งค่ะ แตกยอด แตกยอดใหม่เต็ม พวกนี้แตกยอดออกมาปุ๊บ มันก็จะเริ่มออกดอกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ดูเลย ดูแลง่ายกะแม่นบักซีดานี่ละจ้า ที่พ่อได้เก็บกินผลผลิตอยู่ตลอดจ้ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เกือบสิบ สิบลูกค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้คือกันค่ะ แตกยอดออกใหม่เยอะเลย ให้ดอกพร้อมนี่ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเอ็มฉีดแคลเซียมโบรอนเข้าไปค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ลมมันแรงมากๆเลย ลมแห้งค่ะค่ะ เขาฉีดแคลเซียมโบรอนเข้าไปน้ำช่วงที่มันออกดอกเนี่ยให้หมากมันจับดีค่ะ ไม่แตกยอด แล้วก็เพื่อนๆเบิ่งค่ะ หมากลำไยค่ะ หลังจากได้ปุ๋ยเบิ่งค่ะ แตกยอด แตกยอดเต็มเลยค่ะ มาค่ะ ดูดูยอดอ่อนๆ แตกยอดใหม่เต็มเลยค่ะ อือหือโอ้ยกรรไกรตัดมือ โอ้ยเจ็บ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  โอ้อุบัติเหตุ หามึง โอ้ระวังเด้อค่ะเด้อ ใช้อุปกรณ์เนี่ย อืม เจ็บเลย นะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ตอนนี้ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดหน่วยค่ะ สิบเอ็ดลูก เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาลุ้นกันว่าบักซีดาที่เอ็มห่อมื้อนี้ จะได้จักหน่วย จะได้จักลูกมื้อนี้เอ็มเอาถุงหกคูณสิบสี่มาแพ็คหนึ่งค่ะ มีทั้งหมดร้อยใบเราจะมาลุ้นกันว่ารอบนี้หลังจากที่เราให้ปุ๋ยบักซีดาเอ็มออกหมากหลายๆนี่เอ็มสิได้จัก จักหน่วยได้พอร้อยหน่วยบ่ <laughs> เดี๋ยวถ้าลุ้นกันเด้อจ้า หักทิ้งได้เลยค่ะ แปดบ่เอา เลือกเอาหน่วยใหญ่ๆเนี่ยอย่างนี้ก็หนึ่งสองสามตัดทิ้งเลยนะคะ เห็นบ่ถ้าเราบ่สีดเนี่ยใบมันจะหล่นแบบนี้ล่ะค่ะ ตัวนี้กันจ้า นี่เอ็มห่อรอบแรก นี่จ้าเอ็มใส่เพื่อนๆเบิ่งถ้าเกิดว่าเฮาบ่ตัดแต่งกิ่งมันนี่เฮาปล่อยมันสูงนี่หน่วยมันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ค่ะหน่วยมันจะขึ้นสูงไปเรื่อยสูงไปเรื่อยมันก็สิบ่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเฮาต้องพยายามถอนกิ่งมันลงมาตัดแต่งลงมานะคะเขาเอิ้นทำสาวมันตัดลงมาเรื่อยๆเพื่อให้มันแตกอยู่ต่ำๆจั่งซี้ค่ะเวลามันออกดอกออกหน่วยใหม่หน่วยมันก็สิสมบูรณ์ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกระเจี๊ยบแดงค่ะฮอดช่วงฤดูกาลพฤศจิกาธันวาค่ะกระเจี๊ยบก็สิออกหมากออกหมากสุกให้มันสุกจักหน่อยเราก็จะเก็บไปตากแห้งไว้ทำไวน์กระเจี๊ยบก็ได้เฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบไว้ต้มน้ำกระเจี๊ยบกินก็ได้จ้ะปีนี้ปลูกบ่หลายค่ะเพื่อนๆกระเจี๊ยบปลูกแต่อันพอไว้อันถ้าเฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบกินซื่อๆจ้ะเป็นกระเจี๊ยบใหญ่นะคะกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบใหญ่ค่ะปุ๊บเพื่อนๆเบิ่งค่ะดูเลยใหญ่มากมันนะคะเพื่อนๆจ๋าเมื่อกี้ไอ้ที่เอ็มที่ไทยเบิ่งห้าที่เฮามีเห็นกระเจี๊ยบแดงนี่ค่ะอันนี้คือกระเจี๊ยบแดงเนาะจ้ะที่ที่เอ็มไทยให้เพื่อนๆเบิ่งอีกต้นหนึ่งอยู่ทางบูนค่ะกระเจี๊ยบแดงแต่ว่าปีนี้สวนตาย้อเลยเห็นเขาขายในเพจสวนตาย้อก็เลยเอาอีกเอาอีกพันหนึ่งมาปลูกค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะเพื่อนๆนี่เลยจ้า นี่เป็นพันธุ์มาใหม่ค่ะ กระเจี๊ยบขาว เอ็มซื้ออัน พันธุ์มันอันเฮาสั่งมาจากเพจมันจะมีกระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบม่วง กระเจี๊ยบชมพู แต่ว่าปลูกแล้วมันเห็นแต่กระเจี๊ยบขาวแม่จ้ะเพื่อนๆบ่รู้ว่าต้นมันตายหรือเปล่าเพราะว่าปีนี้มันฝนฝนแห้งคักฝนตกอยู่เบิดปี นี่แหละค่ะ ก็เลยเหลือแต่เห็นแต่กระเจี๊ยบขาว เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาก็จะเอา ไว้เฮ็ดแยมคือกัน แต่ว่าเฮาก็จะไปต้มกินเบิ่งปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่เฮาได้พันธุ์ใหม่มานี่ค่ะ กีบใหญ่เหมือนกันกีบใหญ่คือกันเลยค่ะ กับกระเจี๊ยบแดง ปลูกหลายอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ได้ต้นเดียว แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ เฮาก็สิเก็บเมล็ดพันธุ์มันไว้ค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเบิ่งเลยค่ะ กระเจี๊ยบขาว เอาไปทำแยม เอาไปต้มกินน้ำมัน เอาไปต้มกินน้ำมันลองเบิ่งปีนี้ ปีแรกค่ะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบขาวจ้ะ นี่กระเจี๊ยบแดง ค่ะ ปีนี้บ่หลายคือปีกายค่ะ ปีกายกระเจี๊ยบแดงนี่อู้หลายคักเต็มสวนเลยค่ะ แต่ปีนี้ต้นไม้เฮาใหญ่แล้วเฮาก็เลยปลูกหลายบ่ค่อยได้ค่ะ มันกินพื้นที่ เบิ่งต้นมันเลยค่ะ ต้นมัน มีแต่ต้นใหญ่ๆเอ็มตัดออกก็หลาย เพราะว่ามันมันกินพื้นที่กับต้นไม้ค่ะเฮาก็เลย มันก็เลยได้ปลูกบ่หลายค่ะ ปีนี้ ตอนนี้เอ็มก็ห่อบักซิดาแล้วแล้วเด้อค่ะ สรุปว่า หมดถุงไปห่อหนึ่ง หนึ่งร้อยใบ ได้บักซิดาร้อยหน่วยจ้ะมื้อนี้ห่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สวนตาย้อวิถีชีวิตในพอเพียงเด้อจ้า วิถีชีวิตไทยบ้านนะคะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามวิถีชีวิตบ้านเฮาเกษตรกรคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสิพามาเฮ็ดอีหยังอีกนะคะ อ่า ถ้าเพื่อนๆติดตามเพื่อนๆก็สิก็สิได้ฮู้คือกันว่าคลิปหน้าสิพาเพื่อนๆไปปลูกหยังไปเฮ็ดอีหยังนะคะ เกี่ยวกับสวนเฮานะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวนตาย้อด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ